เสียงลมหายใจแผ่วเบาของชายคนหนึ่งดังสั่นอยู่ในอก ทันทีที่ประตูเครื่องบินเปิดออก กลิ่นอุ่นชื้นของอากาศแบบไทย ก็พัดเข้ามาปะทะหน้าเขาอย่างจัง เขาชะงัก ไม่ใช่เพราะความร้อน แต่เป็นเพราะบางอย่างที่เขาอธิบายไม่ถูก เหมือนมีมือที่มองไม่เห็น ค่อยๆดึงหัวใจของเขาให้เต้นแรงขึ้น ช้าๆแต่ชัดเจน ลูคัส ชายชาวเยอรมันวัย30ต้นๆ ที่เติบโตมากับชีวิตที่เป็นระเบียบ มีแบบแผน และขาดสีสัน กำลังเหยียบแผ่นดินไทยเป็นครั้งแรก เขาเคยได้ยินมามาก ว่าประเทศไทยเต็มไปด้วยความวุ่นวาย เสียงดัง รถติด ผู้คนมากมาย และอากาศที่ชื้นจนหายใจยาก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในวินาทีแรกทำให้ทุกความคิดที่เคยได้ยิน ถูกพัดหายไปราวกับสายลม เสียงหัวเราะของพนักงานสนามบิน รอยยิ้มที่สดใส และแววตาที่ดูอบอุ่นอย่างประหลาดทำให้เขารู้สึกเหมือนอยู่ในที่ที่คุ้นเคย ทั้งที่ไม่เคยมาแม้แต่ครั้งเดียว เขาหยุดยืนอยู่ตรงหน้าประตูขาเข้า มองไปรอบๆด้วยความงุนงง เหมือนเด็กที่เพิ่งพบโลกใหม่ แต่ลึกลงไปในหัวใจ เขารู้สึกเหมือนกลับบ้าน ทันทีที่เดินออกสู่โถงผู้โดยสาร ลมจากเครื่องปรับอากาศปะทะแก้ม กลิ่นดอกมะลิอ่อนๆจากร้านขายพวงมาลัยลอยมาแตะจมูก เสียงผู้คนพูดคุยประสานกับเสียงล้อกระเป๋าเดินทางลากไปบนพื้นมันวาว ทุกอย่างดูวุ่นวาย แต่กลับรู้สึกสงบอย่างบอกไม่ถูก เขาหยุดยืนอีกครั้ง ปล่อยให้สายตามองไปรอบๆอย่างช้าๆ หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้นโดยไม่เข้าใจเหตุผล บางสิ่งกำลังจะเกิดขึ้น บางสิ่งที่เขาไม่เคยคาดคิด และจะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล แต่เขายังไม่รู้เลยว่า เหตุผลที่แท้จริงที่ทำให้เขามาไทย ไม่ใช่เพราะงาน ไม่ใช่เพราะทริปท่องเที่ยว แต่เป็นโชคชะตา ที่กำลังเตรียมเปิดประตูบางอย่างให้เขา เหมือนเสียงกระซิบจากอนาคต ที่ไล่ตามเขามาตั้งแต่ยังไม่ขึ้นเครื่อง เมื่อเขาก้าวออกสู่ประตูสุดท้ายของสนามบินสุวรรณภูมิ สายลมอุ่นจากภายนอกพัดเข้ามาชนหน้า เสียงรถยนต์และแท็กซี่ดังคลอเบาๆอยู่ไกลๆ และภายใน5 วินาทีหลังเหยียบไทย หัวใจของลูคัสก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เขาไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่า นี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราว ที่จะทำให้ชนชั้นสูงชาวเยอรมันอย่างเขา ตกตะลึง สับสน และสุดท้าย หลงรักประเทศไทยอย่างถอนตัวไม่ขึ้น เขาหิ้วกระเป๋าเดินทางตามเจ้าหน้าที่โรงแรมที่มารับ ขึ้นรถตู้ที่จอดอยู่ด้านหน้า แสงแดดยามบ่ายส่องลอดกระจกเข้ามา กระทบใบหน้าของเขาอย่างอ่อนโยน ราวกับกำลังทักทายผู้มาเยือน รถค่อยๆเคลื่อนตัวออกจากสนามบิน เข้าสู่ถนนใหญ่ ที่เต็มไปด้วยรถยนต์หลากสี ตึกสูงสลับกับบ้านเรือน และแสงสะท้อนจากกระจกที่วิบวับราวกับเกล็ดน้ำ ลูคัสมองออกไปนอกหน้าต่าง หัวใจสงบ แต่เต็มไปด้วยคำถาม เขาเริ่มรู้สึกถึงอะไรบางอย่าง บางอย่างที่เรียกเขา เชิญเขา นำพาเขาเข้าสู่เรื่องราวใหม่ ที่แม้แต่เขาเองก็ยังไม่พร้อมรับรู้ ขณะรถวิ่งเข้าสู่ตัวเมือง เขากลับได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงที่ไม่ใช่เสียงรถ ไม่ใช่เสียงผู้คน แต่เป็นเสียงในหัวของเขาเอง เสียงที่เหมือนร่างกายกระซิบว่า ที่นี่ จะเปลี่ยนชีวิตของคุณ แต่เขายังไม่รู้เลยว่า การเปลี่ยนแปลงนั้น เริ่มต้นเร็วกว่าที่เขาคิด เร็วขนาดที่เพียงไม่กี่นาทีต่อจากนี้ เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันกำลังจะเกิดขึ้นต่อหน้าเขา และนั่น จะเป็นครั้งแรกที่เขาจะได้สัมผัสสิ่งที่คนไทยเรียกว่า น้ำใจ รถตู้ค่อยๆเคลื่อนตัวผ่านแสงแดดอ่อนของบ่ายแก่ ถนนเบื้องหน้าเริ่มคึกคักขึ้นเรื่อยๆ ลูคัสพิงศีรษะกับพนักเบาะ ปล่อยให้สายตาไล่ตามร้านค้าเล็กๆ ป้ายภาษาไทยที่เขาอ่านไม่ออก และกลิ่นหอมของอาหารที่ลอยมาเข้ารถเป็นระยะ เหมือนโลกใบนี้กำลังเล่าเรื่องบางอย่างให้เขาฟังทีละน้อย อยู่ๆ รถก็ชะลอและหยุดลงอย่างกระทันหัน เสียงเบรกดังเบาๆแต่พอให้หัวใจเขาสะดุ้ง ลูคัสหันมองไปด้านหน้า เห็นรถคันหนึ่งจอดเสียอยู่กลางถนน ขวางเลนแบบหลีกไม่ได้ และคนขับหญิงสาวกำลังยืนมองฝากระโปรงรถ ด้วยท่าทางลนลาน คนขับรถโรงแรมที่นั่งอยู่ด้านหน้า หันมามองลูคัสผ่านกระจกหลัง รอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนใบหน้าอย่างเป็นธรรมชาติ ก่อนที่เขาจะเปิดประตูลงไปโดยไม่ลังเลแม้แต่นิดเดียว ลูคัสขมวดคิ้ว ในประเทศของเขา ถ้ารถเสียกลางถนน ผู้คนมักจะหลีกเลี่ยงเดินผ่านไป หรือไม่ก็โทรหาศูนย์บริการอย่างเดียว แทบไม่มีใครลงจากรถไปช่วยคนแปลกหน้าแบบนี้ แต่คนขับชาวไทยกลับรีบเดินไปหาเธอ ยิ้มให้ และถามด้วยน้ำเสียงอบอุ่นว่า เป็นอะไรหรือเปล่าครับเดี๋ยวผมช่วยดูให้ หญิงสาวยิ้มตอบอย่างเกรงใจ แต่ก็เหมือนโล่งใจมากกว่า ขอบคุณค่ะรถสตาร์ทไม่ติดเลยไม่รู้เป็นอะไร คนขับของลูคัสก้มดูเครื่องยนต์อย่างตั้งใจ ในขณะที่รถทั้งเลนชะลอตัวลง เพราะรถเสียกีดขวางอยู่ แต่ไม่มีใครบีบแตรใส่ ไม่มีใครตะโกน ทุกคันแค่รออย่างเงียบๆ เหมือนเข้าใจกันโดยไม่ต้องพูดอะไร ลูคัสรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบช้าลง เขามองภาพนั้นผ่านกระจก แล้วได้ยินเสียงบางอย่างในอกตัวเอง เสียงที่บอกว่า นี่หรือน้ำใจไทยที่คนพูดถึง เพียงไม่นาน คนขับรถโรงแรมก็บอกให้หญิงสาวลองสตาร์ทเครื่องอีกครั้ง เสียงเครื่องยนต์ติดขึ้นมาอย่างง่ายดาย ราวกับไม่เคยเสียมาก่อน หญิงสาวยิ้มจนตาหยี ยกมือไหว้ขอบคุณ ด้วยท่าทางซาบซึ้งจริงใจ ขอบคุณมากนะคะ ถ้าไม่มีคุณฉันคงไม่รู้จะทำยังไง เขายิ้มตอบแบบบ้านๆ ไม่เป็นไรครับแค่โชคช่วยนิดหน่อย ลูคัสมองภาพนั้นแล้วหัวใจเหมือนถูกบีบเบาๆ ความรู้สึกแปลกประหลาดเอ่อขึ้นมา มันไม่ใช่ความสงสาร ไม่ใช่ความทึ่ง แต่เป็นความอบอุ่นลึกลับ ที่เขาไม่เคยรู้สึกในเบอร์ลิน ไม่เคยเจอในชีวิตที่เต็มไปด้วยระเบียบและกฎเกณฑ์ เมื่อคนขับกลับขึ้นรถ ลูคัสถามอย่างไม่ทันคิด คุณรู้จักผู้หญิงคนนั้นไหม คนขับส่ายหัว ไม่รู้จักครับ แล้วทำไมถึงลงไปช่วย คนขับหัวเราะเบาๆ รอยยิ้มจริงใจเหมือนเด็ก ก็ช่วยได้ก็ช่วยครับคนไทยเป็นแบบนี้แหละ คำตอบเรียบง่ายนั้น กลับเหมือนเสียงก้องในหัวลูคัส ช่วยเพราะช่วยได้ ไม่ใช่เพราะต้องทำ ไม่ใช่เพราะเป็นหน้าที่ ไม่ใช่เพราะหวังผลตอบแทน แค่น้ำใจ เขานั่งนิ่งไปครู่หนึ่ง เหมือนกำลังประมวลความรู้สึกที่ไม่คุ้นเคย เหมือนถูกเปิดโลกอีกครั้ง ในวันแรกที่มาเหยียบไทย รถเริ่มเคลื่อนตัวอีกครั้ง เข้าสู่ใจกลางเมืองที่มีสีสันสดใส ตึกสูงระยิบระยับ รถโดยสารหลากสี และผู้คนที่เดินไปมาอย่างรีบเร่ง แต่บรรยากาศทั้งหมดกลับไม่ได้ทำให้เขาอึดอัด ตรงกันข้าม มันทำให้เขาอยากรู้ อยากเห็น อยากสัมผัสมากกว่าเดิม เขาไม่รู้เลยว่า เหตุการณ์เล็กๆบนถนนเมื่อครู่ จะเป็นเพียงบทแรก ของความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในใจเขา และไม่นานหลังจากนี้ ลูคัสกำลังจะพบสิ่งที่ทำให้เขาตกตะลึงยิ่งกว่าเดิม สิ่งที่เขาไม่คิดว่าจะได้เห็นในประเทศไทย และมันจะเป็นจุดเริ่มต้น ของความผูกพันบางอย่าง ที่ลึกซึ้งเกินกว่าที่เขาคาดคิด เสียงรถเคลื่อนผ่านสกายวอล์กยาว ลูคัสมองเห็นผู้คนเดินสวนกัน บางคนถือดอกไม้ บางคนมีของฝาก บางคนยิ้มให้กันแบบไม่รู้จักกันมาก่อน เขาหลับตาช้าๆ สูดลมหายใจลึก และในวินาทีนั้นเอง โชคชะตาก็กำลังพาเขาเข้าใกล้สิ่งหนึ่ง สิ่งที่กำลังรอเขาอยู่ข้างหน้า โดยที่เขาไม่รู้ตัวเลยว่า มันจะเปลี่ยนชีวิตของเขาตลอดไป รถตู้ค่อยๆเลี้ยวเข้าสู่ถนนที่แคบลง สองฝั่งทางเริ่มเต็มไปด้วยร้านอาหารเล็กๆที่ตั้งเรียงชิดกัน กลิ่นผัดไทยกลิ่นใบโหระพา กลิ่นน้ำซุปหอมกรุ่นลอยมาตามลมอุ่น จนลูคัสต้องหายใจลึกๆอย่างอัตโนมัติ เขาไม่เคยสัมผัสเมืองไหน ที่กลิ่นอาหารลอยมาตามลมได้ชัดเจนขนาดนี้ เหมือนประเทศไทยกำลังเชิญชวนเขาให้ค้นหาอะไรบางอย่าง ที่รออยู่ตามตรอกซอกซอยเหล่านี้ รถหยุดตรงสัญญาณไฟแดง ลูคัสมองออกไปทางซ้าย เห็นร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆที่มีผู้ชายวัยกลางคนนั่งกินอยู่คนเดียว เจ้าของร้านกำลังก้มลวกเส้นด้วยท่าทางคล่องแคล่ว ท่ามกลางไอร้อนที่ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างต่อเนื่อง ลูคัสยิ้มบางๆ เขารู้สึกว่าแม้ทุกอย่างจะเรียบง่าย แต่กลับมีชีวิต มีลมหายใจ และมีความหมายในแบบที่เขาไม่ค่อยเห็นในยุโรป ทุกอย่างไม่ต้องสมบูรณ์ ไม่ต้องเป็นระเบียบ ไม่ต้องมีโต๊ะหรูหรา ขอแค่จริงใจ และไทยก็เหมือนจะเต็มไปด้วยสิ่งนั้นในทุกซอกมุม ทันใดนั้น เสียงผู้หญิงร้องเบาๆดังมาไม่ไกลจากรถ ลูคัสสะดุ้งหันไปมองอย่างรวดเร็ว พบหญิงสูงวัยถือถุงของหลายใบ กำลังก้มเก็บของที่ตกกระจายเต็มพื้นฟุตบาท แอปเปิลกลิ้งไปคนละทาง ขวดน้ำเกือบตกจากขอบทาง และก่อนที่ลูคัสจะทันได้เปิดประตูลงไป เด็กนักเรียนสองคนก็วิ่งเข้าไปช่วยทันที ทั้งที่พวกเขาสวมกระเป๋าเป้หนักๆ และกำลังจะข้ามถนนหลังเลิกเรียน เด็กคนหนึ่งรีบก้มลงเก็บผลไม้ให้ อีกคนช่วยพยุงคุณยายยืนขึ้น พร้อมถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่า เป็นอะไรไหมครับยายเจ็บตรงไหนไหมครับ คุณยายยิ้ม แม้เหงื่อจะผุดเต็มหน้าผาก ไม่เป็นไรลูกแค่สะดุดนิดหน่อยขอบใจมากนะ ภาพตรงหน้าเหมือนภาพยนตร์ที่ลูคัสไม่เคยคิดว่าจะได้เห็นจริง เด็กสองคนโบกมือลาคุณยาย ก่อนจะวิ่งต่อไปอย่างร่าเริง ราวกับการช่วยคนแปลกหน้าคือเรื่องธรรมดา เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน ลูคัสนั่งนิ่ง หัวใจเหมือนถูกกระทบด้วยบางอย่างที่ลึกกว่าเดิม ไม่ใช่แค่ความประทับใจ แต่เป็นความสั่นไหวข้างใน ความรู้สึกที่เขาไม่เคยเจอในโลกที่เขาจากมา โลกที่ทุกคนรีบ ทุกคนสนใจแต่ตัวเอง และแทบไม่มีใครหยุดช่วยใครแบบไม่มีเหตุผล เขาหันไปมองคนขับ เหมือนอยากถามว่า ทำไมที่นี่ถึงมีอะไรแบบนี้เยอะเหลือเกิน แต่ก่อนที่เขาจะพูดอะไรออกมา คนขับก็ยิ้มแล้วพูดขึ้นเองราวกับอ่านใจเขาได้ คนไทยช่วยกันแบบนี้แหละครับไม่ได้หวังอะไร ลูคัสหลุบตาลง เหมือนกำลังกลืนบางอย่างในลำคอ เขาไม่รู้ว่าทำไม แต่เหมือนมีความรู้สึกจางๆของการอิจฉา แทรกเข้ามาชั่วแวบ อิจฉาประเทศที่ยังมีน้ำใจ อิจฉาผู้คนที่ยังมองเห็นคนแปลกหน้าเป็นมนุษย์ อิจฉาบรรยากาศอบอุ่นที่เขาไม่ค่อยเจอในบ้านเกิด แม้ประเทศของเขาจะเจริญ มีเทคโนโลยีล้ำหน้า มีวินัยระดับโลก แต่กลับขาดบางอย่าง บางอย่างที่เรียกว่าความอบอุ่นของหัวใจมนุษย์ ไฟเขียวขึ้น รถเริ่มเคลื่อนตัวอีกครั้ง และในวินาทีนั้นเอง ลูคัสเหมือนตัดสินใจบางอย่างในใจ บางอย่างที่ลึกจนแม้แต่เขาเองก็ไม่ทันรู้ตัว เขาอยากรู้จักไทยให้มากขึ้น อยากเดินเข้าไปในตรอกเล็กๆ อยากลิ้มรสอาหารริมทางที่กลิ่นหอมฟุ้ง อยากพูดคุยกับผู้คนที่ยิ้มให้โดยไม่มีเหตุผล อยากเข้าใจว่าทำไมที่นี่ถึงอบอุ่น จนทำให้เขารู้สึกเหมือนอยู่บ้านตั้งแต่วินาทีแรกที่มาถึง แต่เขายังไม่รู้เลยว่า สิ่งที่กำลังรอเขาอยู่ในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า จะมากกว่าความประทับใจ มากกว่าน้ำใจ และมากกว่าภาพสวยงามของผู้คน มันจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวพันกับหัวใจเขาโดยตรง เรื่องที่เขาไม่เคยคาดคิด และไม่มีวันลืม ตราบใดที่เขายังมีลมหายใจ รถตู้เลี้ยวเข้าสู่ถนนที่เงียบลง ต้นไม้ใหญ่เรียงรายสองข้างทาง แสงแดดลอดผ่านใบไม้ เกิดเป็นลวดลายบนพื้นถนน เหมือนแสงเงาที่กำลังพาเขาเข้าสู่เหตุการณ์สำคัญ เขาเอนหลัง หลับตา ปล่อยให้เสียงเครื่องยนต์ดังก้องเบาๆ ในจังหวะที่เขาเริ่มเคลิ้ม แล้วทันใดนั้นเอง เสียงข้อความในมือถือของเขาดังขึ้นหนึ่งครั้ง แต่ถ้อยคำที่ปรากฏบนหน้าจอ กลับทำให้เขาลืมตาอย่างรวดเร็ว หัวใจเต้นแรง และลมหายใจสะดุดไปชั่วขณะ ข้อความนั้น มาจากใครบางคน ที่ไม่ควรติดต่อเขาในวันนี้ ไม่ควรรู้ด้วยซ้ำว่าเขามาไทย และสิ่งที่เขาอ่าน คือคำประโยคที่กำลังจะพาเขาเข้าสู่ความลับครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต